SCB เชื่อมั่นภูเก็ตพร้อม วันนี้เพิ่งจะพามาพบกับคุณธเนศ ตันติพิริยากิจ นายกสมาคมธุรกิจการท่องเที่ยวจังหวัดภูเก็ต มาดูกันว่าท่านมองเห็นโอกาสทางธุรกิจต่อการท่องเที่ยวเชิงสุขภาพ และความพร้อมในการเป็นเจ้าภาพจัดงาน Expo สองพันยี่สิบแปด Phuket Thailand กันอย่างไรบ้างค่ะ
จังหวัดภูเก็ตเองนะครับแล้วก็อุตสาหกรรมท่องเที่ยวของประเทศไทยหลังโควิด สิบเก้า ครับก็จะมีเทรนด์การท่องเที่ยวที่ คนเนี่ยเดินทางเป็นกลุ่มเล็กขึ้นนะแล้วก็จะให้ความสำคัญกับ local experience มากขึ้น เราจะเห็นว่าการท่องเที่ยวของคนสมัยใหม่ก็สนใจในในการท่องเที่ยวเชิงสุขภาพมากขึ้น ส่วนของการท่องเที่ยวเชิงสุขภาพ ผมคิดว่าน่าจะเป็น sector ที่ใหญ่ที่สุด sector หนึ่งนะครับในการท่องเที่ยว และปัจจุบันคนก็ให้ความสำคัญกับสุขภาพมากขึ้น ประเทศไทยเองเราก็มีข้อได้เปรียบนะครับมีโรงพยาบาลที่ดี แล้วก็อย่างที่หลาย ๆ ท่านอาจจะเคยทราบแล้วว่าโดยเฉพาะเชิงความงามเนี่ยครับอย่างจังหวัดภูเก็ตเองเราก็มีหมอถือว่ามีความเชี่ยวชาญมาก ๆ ระดับโลก สำหรับภูเก็ตเองผมคิดว่าจุดแข็งจุดที่หนึ่งที่ทุกคนรู้จักอยู่แล้วก็คือ Sea Sun Sand หลังโควิดเนี่ย Sea Sun Sand ของภูเก็ตก็กลับมาสวยงาม เราดูจากในหลาย ๆ หาดไม่ว่าจะเป็นกะตะกะลนมีเต่าขึ้นมาไข่ ซึ่งอันนี้ผมว่าเป็นเรื่องน่ามหัศจรรย์มาก อันต่อมาก็คือเป็นจุดที่เราเราเราถือว่ากำลังเป็นจุดที่เติบโตก็คือเรื่องของแพทย์แผนไทย แล้วก็การนวดการสปาต่างๆ อีกอันหนึ่งที่ผมถือว่าเป็นจุดแข็งสุด ๆ ของประเทศไทยก็คือไทย Hospitality ก็จะมีสัก สองสาม เรื่องนะครับ เรื่องที่ หนึ่ง ก็คือเรื่องของ Service หรือเรื่องของการให้บริการ แล้วก็ไทย Smile หรือการยิ้มของคนไทย อันที่ สอง ก็คือเรื่องของอาหารไทย ส่วนอันที่ สาม ก็คือเรื่องของการนวดแผนไทย industry ของการท่องเที่ยวเนี่ยครับห้องพักเนี่ยภูเก็ตมีห้องพักอยู่ประมาณสัก หนึ่งแสน ห้องโดยประมาณ อันต่อมาก็คือเรื่องของ Facility หรือว่าระบบโลจิสติกต่างๆเนี่ยครับเราได้รับการอนุมัติไปเรียบร้อยแล้วในงบประมาณในการที่จะขยายถนน แล้วก็เจาะอุโมงค์เพื่อให้การจราจรคล่องตัวขึ้น มีการทำเรื่องของระบบรถราง รวมไปจนถึงมีการพัฒนาเรื่องของการขยายสนามบิน และที่สำคัญอีกอันหนึ่งก็คือว่าเราจะมีการเดินทางที่เป็นเรือเฟอร์รี่ทางน้ำนะครับเดินทางจากภูเก็ตผ่านไปทางพีพีผ่านไปทางกระบี่ แล้วต่อไปที่ตรังแล้วก็สตูล เราก็จะได้รับการรับรู้จากทั้งโลกแล้วว่าประเทศไทยภูเก็ต อันดามันเป็น destination สำหรับ ไมซ์ก็แปลว่าตลาด ไมซ์ซึ่งเป็นตลาดท่องเที่ยวอีกอันหนึ่งที่ที่ได้รับความนิยมในเรื่องของ wellness หรือเรื่องของวิทยาการทางการแพทย์ที่เราจะได้เอามาใช้บวกกับเรื่องของความเป็นไทยนะครับไม่ว่าจะเป็นแพทย์แผนไทยอาหารไทย ก็จริงๆแล้วอยากจะขอเรียนเชิญทุกๆท่านถ้ามีโอกาสนะครับก็เข้าไปในเว็บไซต์และกดโหวตผมถือว่าธนาคารไทยพาณิชย์เนี่ยนะครับอยู่คู่กับจังหวัดภูเก็ต แล้วก็อยู่คู่กับอุตสาหกรรมท่องเที่ยวจังหวัดภูเก็ตมาอย่างยาวนาน ธนาคารไทยพาณิชย์เองเนี่ยเป็นหนึ่งในองค์กรหลักหนึ่งองค์กรนะครับที่ เข้ามาสนับสนุนก็ต้องขอขอบคุณมากนะครับในนามของจังหวัดภูเก็ต แล้วก็ในนามของคนในธุรกิจการท่องเที่ยวครับผมภูเก็ตพร้อม